ผงซักละมุนคุณสมบัติพิเศษที่เหนือกว่า หลายๆท่านนะคะ อยากจะรู้แล้วว่าผงซักละมุนเนี่ยเหนือกว่าผงซักท้องตลาดยังไงนะคะ วันนี้เมย์จะมาเล่าให้ฟังค่ะ ผงซักละมุนค่ะ เขามีประสิทธิภาพในการซักนะคะ ถึง สี่ เท่า เราไม่ต้องขยี้หนัก แล้วเป็นพลังซัก ไบโอเอนไซม์ค่ะ เวลาที่เราแช่ผ้านะคะ ผงซักละมุนแช่ข้ามคืน ไม่มีกลิ่นอับค่ะ แต่ถ้าเราใช้ผงซักทั่วไป แช่ไว้นะคะ สาม ชั่วโมงกลิ่นก็เริ่มมาละ น้ำก็เริ่มบูดแล้วนะคะ ผงซักละมุนค่ะ ไม่ผสมโซดาไฟ ไม่ใส่สารฟอกขาว รับรองค่ะว่า ผ้าของเรายังสีสดใหม่เสมอ ไม่ทำลายเนื้อผ้าค่ะ ผงซักละมุนค่ะ ละลายน้ำได้ดี ไม่ทิ้งคราบตกค้างบนเสื้อผ้าแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ผสมแป้งค่ะ เราได้ใช้ผงซักผ้าที่เป็นผงซักแบบล้วนๆ มีประสิทธิภาพสูงค่ะ เราจะทุ่นแรงมากๆในการซักผ้า แล้วที่สำคัญนะคะ ซักได้ทั้งฝาบนฝาล่าง จะซักด้วยมือก็ได้ค่ะ ตากผ้าในร่มไม่มีกลิ่นอับด้วยนะคะ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ เราได้มีเสื้อผ้าหอมๆ ได้ซักผ้าแบบง่ายๆ ไม่ต้องเปลืองแรง แล้วที่สำคัญเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะได้ลองใช้ดู สำหรับท่านไหนที่อยากลองใช้นะคะ หนึ่งซองนะคะ ห้าร้อยกรัม หรือว่าครึ่งกิโลนะคะก็ส่งได้เลยนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลย หรือใครอยากได้แบบเป็นลังนะคะ แบบเป็นลังเนี่ยจะไม่คิดค่าส่งเลย ก็สามารถสั่งเข้ามาได้ แล้วก็ไปแบ่งขายได้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ เมย์จะมาแชร์แบ่งปันค่ะ เดี๋ยวไปซักผ้าก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ